ครับมื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ด ยำเนาะครับมาม่ากินเนาะครับก็สิมีปลาหมึกแล้วก็กุ้งแล้วก็เอ่อ เล็บมือนางนะครับแล้วก็หมูยอนะครับแล้วก็เป็นส่วนผสมก็จะเป็นบักนาวนะครับมะเขือเคี่ยนะครับเออ แล้วก็ เอ่อต้นหอมผักชีนะครับมาม่าเนาะครับแล้วก็พริก แล้วก็น้ำตาลน้ำปลา เนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ใส่บักพริกลงไปนะครับผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ หลายๆนะครับผมส่วนผมมักเผ็ดเนาะแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับผมจะใส่น้ำตาลปี๊บเด้อเพราะว่ามันจะให้รสชาติ หอมน้ำตาลนะครับ เพิ่มความอร่อยขึ้นมาแซ่บขึ้นมาจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็น้ำปลานะครับผมทิพรสนะครับผมผมจะใส่นี่เพราะว่าเห็นกับข้าวแซ่บนะครับเนาะ ครับมันจะถึงรสถึง เนื้อนะครับเนาะ ครับแล้วก็น้ำนาวนะครับจากซีเปียงเนาะใส่ครับจะออกรสเผ็ดเปรี้ยวหวานพอดีนะครับแต่เค็มนิดๆนะครับผมนะ สุดยอดครับของรสชาติเลยครับ กะสิ ผงนัวเออเล็กน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับผมนะเขือเทศนะใส่ลงไปเนาะครับเนาะ ใส่เขือเทศแล้วก็คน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 ให้เข้ากันนะครับ กันดีๆเด้อให้น้ำตาลแตกแน่เด้อครับน้ำตาลบ่แตกหวานเป็นหม่องเด้อ <laughs> นะครับ ใส่ลงไปครับผมนะ ใส่ปลาหมึก แล้วก็กุ้งเนาะแล้วก็เล็บมือนางนะครับหมูยอนะครับผมอ่า เดี๋ยวนี้กิน ผมสั่งพิเศษเนาะกินคนเดียว <laughs> ใส่ มาม่าสองห่อโหล่ะเว้ย กินแบบจุกๆเลยนะครับ ครับหลังจากคนเข้าหากันเรียบร้อยนะครับผมนะ จะเติมด้วย ต้นหอมผักชีนะครับใส่ เข้าไปครับเพราะนั้นมันได้รสชาติ กลิ่นหอมนะครับ เสร็จแล้วเนาะครับเนาะก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานแหละครับบาดนี้ ครับผม ไปเดี๋ยวผมจะไปกินผู้เดียวเด้อบาดนี้ครับยั่วน้ำลายก็จะไปกินผู้เดียวเนาะ ฝากด้วยนะครับผมนะ ถ้าพอดีอยากกินน้ำกับตามมานะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับผมเป็นกำลังใจ ให้นกเด้อได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผมไปไปกินน้ำกันมาเด้อพี่น้องเอ้ย